สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เป็นจังไดครับเมื่อคืนนี้ โอ้ยบ่เว้าถึงบ่ได้ครับพี่น้องเอ้ยอุ๋งอิ๋ง Story อีกแล้วครับ ผมอดอดบ่ได้ครับที่ต้องมาบอกอีกครับ เพราะว่าหยังเอ่อท่านคันผู้ใดได้เบิ่งเนาะเมื่อคืนนี้เนาะอู้มันสุดสุดกว่าเทื่อแรกอยู่เด้พี่น้อง มันสุดจังใดมีความรู้สึกว่าการแสดงเมื่อคืนเนี่ย อีหลาสุดนักเรียนนี่ทีมงานสุดนักเรียนนี่ขอขอใส่คำว่าทีมงานสุดนักเรียนเนาะ <laughs> นำทีมด้วย <coughs> นำนำทีมอันโดยอันหลาหน่อยเฮานี่การแสดงนี่รู้สึกว่ามันเป็นคือเอิ้นว่ามันมันมันตอบรับกันได้ได้ smooth ได้ลงตัวกว่าครั้งแรก ครั้งนี้ก็เลยเฮ็ดให้คนเบิ่งประทับใจขึ้นไปอีกครับพี่น้องเอ๋ยเห็นแล้วเป็นจังไดครับอู้ม่วนไหลลื่นฮ้องเพลงกะเสียงกะดี แสดงกะตอบรับกันได้ลงโต แล้วก็ไอ้จังหวะเพลงฮ้อง มันลงโตเบิดเลยครับเมื่อคืนนี้พี่น้องเอ้ยผู้ใดได้เบิ่งได้ฟังนี่ ในจังหวะเพลงกันเมียเช่านี่ฮ้องไปเออโอ้เพลงนี่หวานซึ้งม่วนฟังไปเนาะมาที่นี่พอจังหวะเพลงกัน เพลงนี้จบเสร็จปุ๊บมาก็เป็นอ่าเพลงมักสาวสายยีนบู๊บาดนี้ จังหวะดนตรีจังหวะกลองยังขึ้นมาห่วยพออยากดีดดองขึ้นไปเต้นไปเด้จังหวะม่วนครับ ดนตรีดี เครื่องเสียงดี คนฮ้องก็เสียงดี โอ้ย พี่น้องเอ้ยมันมันสุดแล้วล่ะครับ เบิ่งแล้วนี่ ขอบคุณบอสโจครับ ที่รังสรรค์เรื่องราวตรงนี้ขึ้นมาให้เฮาได้ได้อ่ารับชมรับฟังกันเนาะก็เป็นอีกหนึ่งมิติที่เฮ็ดให้เฮามีความสุขในการชมวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ชมผลงานของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับก็บอกแล้วครับว่าอิหยังก็สร้างครับแต่มันเป็นการนำเสนอจากอุ๋งอิ๋งหรือทีมงานเนาะผมเองก็พร้อมที่สนับสนุน สนับสนุนโดยบ่มีข้อสงสัยบ่มีข้อยกเว้นอิหยังครับเพราะว่าเชื่อใจอุ๋งอิ๋งว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยแสดงออกมาด้วยใจอีหลีนะครับเบิ่งยามใดก็ประทับใจทุกครั้งแม้อาจจะเป็นในเรื่องอ่าเรื่องเดิมๆเก่าๆซ้ำๆเฮาเบิ่งยามใดเฮาก็ยังประทับใจคือเก่าครับบ่บ่เลือนลางครับ ความรู้สึกตรงนั้นนะครับแฮ่งเห็นประสบความสำเร็จไปข้างหน้าแฮ่งดีใจครับบ่ได้มีความอิจฉาริษยาหยังมีแต่อยากส่งเสริมให้ไปได้ไกลที่สุด ในฐานะ FC ตัวน้อยๆช่องน้อยๆของผมนี่เนาะทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมที่สิเป็นโล่กำบังให้หลาคือกัน ในบางสิ่งบางอย่างที่เฮาพอที่สิปกป้องได้นำเสนอได้ในมุมที่เฮามองเห็น และอีกคนบางคนที่เขามองบ่เห็นเฮาก็สิพยายามที่สินำเสนอ ในมุมมองที่เขาอาจจะบ่เห็นตรงนี้เนาะก็ซอยกันไปครับเมื่อคืนก็มีหลายเหตุการณ์ อีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือการ พอลูกครูบุญเพิ่นก็ อ่า มอบน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้ทีมงานในวงเนาะ โอ้ เห็นก็ชื่นใจเนาะ แจก โอ้ย ผมว่าเป็นแสนเลย เมื่อคืนนี่ คนละสองร้อยสามร้อยแจกไป โอ้ย คนให้ก็มีความสุข ยิ้มตลอด คนให้ก็มีความสุข คนรับก็มีความสุข เฮ็ดให้เขามีกำลังใจ ทีมงานมีกำลังใจ มันอาจสิบ่มากมายส่ำใด แต่ว่า ผมว่ามันก็เป็น น้ำใจที่เฮ็ดให้ทีมงานในวงเนาะ เอาสิซะ ทีมงานในวงหัวใจมันมันพองโตขึ้น มัน มันเออมันจั่งใดล่ะ เฮ็ดเป็นการสร้างสัมพันธ์ สายสัมพันธ์ของคนในวงเฮาเนาะ ถ้าสิมาแจกจั่งซี้ตลอดมันก็ ก็ก็หนักอยู่เนาะ ก็แล้วแต่บอสเพิ่นก็สิมีจังหวะมีโอกาสมีวาระเพิ่นนั่นล่ะที่ว่าสิพร้อมที่สิมอบน้ำใจมาลัยตรงนี้ให้ ให้ ทีมงานในวงเนาะ นี่ก็ต้องก็ ต้องชื่นชม ชื่นชมว่าหัวใจบอส หัวใจบอสที่ ที่เอาใจ ลงไปใส่ กับ ลูกน้องกับทีมงานในวง ให้เห็นถึงความทุกข์ยาก นะครับพอเห็นถึงความทุกข์ยากอะพอมีกำลังมากก็อยากซอย เล็กน้อยๆ นะครับเล็กๆน้อยๆแต่ก็ยิ่งใหญ่ ของคนในวงเนาะ นี่ก็เป็นสิ่งที่ดี เฮาเห็นเฮาก็ยิ้มตามเนาะนี่คือเป็นภาพที่เฮาเห็นอยู่เรื่อยๆ ในทีมงานเนาะ เฮาเห็นอยู่เรื่อยเด้ภาพลักษณะแบบนี้ แต่ว่าเห็นยามใดก็ยังประทับใจคือเก่าครับ เห็นยามใดก็ยิ้มตามเห็นยามใดก็ชื่นชมทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นสิ่งดีๆนะครับ ให้มันมันอ่าเขาเรียกว่าจังไดล่ะให้มันออกสู่สายตาสาธารณชนบางคนก็สิดราม่าว่าโอ้ยเฮ็ด เอาคอนเทนต์เอาหยังเอาโลดครับถ้ามันเป็นคอนเทนต์ที่มันดีครับผมส่งเสริมครับบ่แม่นว่าแต่ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรืออุ๋งอิ๋งดอกถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีนี่ผมก็พร้อมที่จะสนับสนุนเนาะ ไอ้มันเป็นเกินว่าอยากให้บ้านเฮานี่เป็นสังคมที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันเนาะ แต่นี่คือเฮาเฮาติดตามหลาน้อยเฮาติดตามวงสาวน้อย เพิ่นเฮ็ดดี เฮาก็สนับสนุนครับ สนับสนุนให้มันเป็นสังคมที่ดีเอื้อเฟื้อต่อกันนี่แหละครับดีแล้วครับแบบนี้ ทุกคนไอ้คนที่บอกว่ามันดราม่าเอ้ยเฮ็ดสร้างเป็นคอนเทนต์ผมก็อยากเชิญชวนมาว่าเจ้าก็เฮ็ดแบบนี้เบิ่ง มันก็สิมีคนเขาชื่นชมเจ้าคือกันเจ้าก็แกล้งเฮ็ดก็ได้เอาแกล้งเฮ็ดไปแจกเงินเอาเงินเจ้าของนี่ไปแจกไปแจกเขาก็ได้ไป เจ้าก็สิมีก็สิมีบางคนที่เขาเห็นเจ้าที่เฮ็ดแบบนี้ล่ะ เขาก็สิมาชื่นชมเจ้าจากใจจริงเด้เขาบ่ได้เสแสร้งเด้ อย่างผมเองผมก็จริงใจที่ว่าเอ่อเห็นบอสเฮ็ดแบบนี้ นะครับ ชื่นชมชื่นชมเลยซ้ำไปครับ สิ่งที่เพิ่นให้ไปนำใจให้กับ ลูกวงเพิ่นเนาะ อันนี้ก็ ก็ว่ากันไป จั่งใดก็ให้มันเป็นสิ่งที่ดีครับนำเสนอกันออกไป อย่าเสนอในสิ่งที่มันบ่ดีดอก แล้วมันสิกลับเข้ามาหาคนที่นำเสนอในสิ่งที่บ่ดีครับเราเห็นหลายๆ หลายๆคนแล้วที่ว่า เอาง่ายๆซะว่าคนที่มา เว้าบ่ดีให้หลาน้อยนี่ หลาน้อยบ่ได้เฮ็ดหยังนะครับ รอบข้างเนี่ยไปถล่มแล้ว <laughs> เออคือจั่งคือจั่งเราเห็นเนี่ยล่าสุดนั่นแหละครับก็ก็ก็บ่เป็นหยังครับ คือถ้า ถ้าเป็นไปได้เนาะ เรานำเสนอสิ่งดีๆ ช่วยกันนำเสนอสิ่งที่ดีๆ นะครับอย่าอย่าเอาสิ่งที่บ่ดีมามาลง ในแบบเนี้ย พอเราลงในสิ่งที่บ่ดีในโลกโซเชียลแบบนี้อย่าลืมนะครับว่ามันอยู่ในโลกโซเชียลอีกโดนอีกนาน ถ้าเรามีเหตุการณ์หยังที่มันบ่ดีปึ๊บเขามาขุด ย้อนหลังโอ้ยตายครับพี่น้องเอ้ยอย่าไปหาเฮ็ด ทุกช่องทางโซเชียลครับ ให้นำเสนอสิ่งที่ดีบ่ว่าจะเป็นการโพสต์ หรือวิดีโอต่างๆคำพูดหยังต่างๆครับมันเป็นหลักฐานมัดตัวนี้บ่ได้ครับพี่น้องเอ้ย นะครับนี่ผมก็เลย มองเห็นว่าเออบอสโจนี่เพิ่นเฮ็ดถูก นำเสนอสิ่งที่ดีๆ หลาน้อยนี่ผมบ่เคยเห็นหลาน้อยออกมาบอกว่าโอ้ยจั่งซั้นจั่งซี้ฮ้ายให้ เอฟ ซี ฮ้ายให้คนที่มาดราม่า บ่ผมบ่เห็นเลยจักเทื่อเลยเอ้าผมเห็นแต่หลาน้อยพัฒนาเจ้าของไปนี่ล่ะดีดีดีแฮงครับ เอฟ ซี ที่เป็น เอฟ ซี ตัวจริง เขาก็ เอ่อพร้อมสนับสนุนอยู่แล้วแล้วก็ เอฟ ซี ที่ที่เขาฮู้เขาก็สิบ่ไปโฟกัสพวกที่ ที่มาดราม่าหยังดอกเขาก็โฟกัสที่หลาน้อยอย่างเดียวเขาฮู้ว่าหลาน้อยเป็นจั่งใดเขาฮู้ถึงลึกถึงจิตใจว่าหลาน้อยเออ นี่คนดีมีคุณธรรมเด้แบบนี้นะครับนั่นก็ฝากเอาไว้เนาะพี่น้องเอ้ยจั่งใดก็ซอยกันพัฒนา เฮาก็อาจจะเป็นฟันเฟืองเล็กๆแต่ว่า ฟันเฟืองเล็กๆหลายๆฟันเฟืองมันก็มีความหมายมันก็มี อ่าเขาเอิ้นว่ามีประสิทธิภาพในการขับเคลื่อนคือกันบางเทื่อมันก็ขาดบ่ได้คือกันครับ นะครับงั้นก็ก็มื้อนี้ ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ เดี๋ยวคลิปหน้ามีหยังเฮาก็มาบอกกันใหม่นะครับเนาะเจอกันคลิปต่อไปครับผม